เนื้อคู่ผู้ชายปีขาล หนุ่มปีขาลนะคะ ก็จะเป็นคนที่กล้าหาญค่ะ ไม่กลัวใครนะคะ กล้าลุยทั้งเรื่องที่ใช้สมองแล้วก็เรื่องที่ใช้กำลังค่ะ มีความเป็นผู้นำใจกว้าง และก็ยังเป็นคนรักศักดิ์ศรี ไม่ยอมค่อมหัวให้ใครนะคะ กล้ายืนหยัดในความคิดเห็นของตัวเอง มีความรับผิดชอบสูงนะคะ มีความกระตือรือร้นค่ะ และก็ ไม่ค่อยยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นอีกด้วย โอ้โห ตรงนี้นะคะ หนุ่มปีขาลก็ต้องเขาเรียกว่าปรับตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็หนุ่มเกิดปีนี้นะคะ ก็ยังเป็นคนที่มีเพื่อนมากค่ะ แต่ก็มีศัตรูมากนะคะ หนุ่มปีนี้นะคะ เป็นคนดวงแข็งค่ะ มีความอดทน ถึงแม้ชีวิตจะล้มลุกคลุกคลานนะคะ แต่ก็ลุกขึ้นมาฝ่าฟันนะคะ ด้วยรอยยิ้มของนักสู้นั่นเอง ส่วนสาวๆนะคะ ที่ถูกโฉลกกับหนุ่มปีขาลนะคะ แบบคู่ครองนะคะ คู่ชีวิตค่ะ ถูกโฉลกกันดีมากนะคะ กับสาวปีมะโรงนะคะ สาวปีระกา สาวปีจอค่ะ ถูกโฉลกกันแบบดีปานกลางนะคะ ก็จะมีสาวปีชวด สาวปีมะเสง สาวปีกุลนะคะ และก็ถูกโฉลกกันแบบดีครึ่งเสียครึ่งนะคะ ก็จะมีสาวปีขาลด้วยกันนะคะ แล้วก็สำหรับคู่ที่ต้องปรับความเข้าใจกันสักหน่อยนะคะ ก็จะเป็นสาวปีวอกค่ะ แล้วก็สำหรับคู่ที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันมากนะคะ ควรเลี่ยงนะคะ ก็จะเป็นปีฉลูค่ะ ปีเถาะ และก็สาวปีมะเมีย สาวปีมะแมนะคะ ถูกโฉลกกันแบบเพื่อนนะคะ หรือว่าเพื่อนคู่คิดค่ะ ถูกโฉลกกันดีมากนะคะสำหรับสาวปีเถาะ สาวปีมะเสง สาวปีมะแม และก็สาวปีวอกค่ะ ถูกโฉลกกันแบบเพื่อนนะคะ ดีปานกลางค่ะ ก็จะมีสาวปีชวด สาวปีมะโรง สาวปีมะเมีย สาวปีระกา และก็สาวปีกุลนะคะ ส่วนถูกโฉลกกันแบบ 50-50 นะคะ ก็คืออาจจะดีครึ่งเสียครึ่งนะคะ ก็เป็นสาวปีขาลค่ะ แล้วก็สำหรับสาวที่จะต้องปรับความเข้าใจกันสักหน่อยนะคะ ถูกโฉลกกันแบบเพื่อนก็คือจะเป็นสาวปีฉลู และก็สาวปีจอค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ หนุ่มๆนะคะที่เกิดปีขาลก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าถูกโฉลกกันแบบคู่ชีวิตนะคะ หรือว่าถูกโฉลกกันแบบเพื่อน มีปีอะไรบ้างนะคะ ก็เข้ามาดูกันได้ค่ะ สำหรับคุณถ้าเกิดว่าคบปีไหนที่ไม่ถูกโฉลกกับตัวเองก็ไม่ต้องกังวลใจกันนะคะ เพราะความรักนะคะ ก็ต้องอาศัยความเข้าใจค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ